One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับสุขใจสไตล์บ้านส้มอีกครั้งนะครับ วิถีชีวิตพอเพียงสาระข่าวสารดีๆ เมนูอาหารง่ายๆ เคล็ดไม่ลับกับสุขใจสไตล์บ้านส้มครับ มัลเบอรี่หรือลูกหม่อนเป็นผลไม้หนึ่งในตระกูลเบอร์รี่ที่นับวันยิ่งได้รับความนิยม ในการรับประทานเพื่อสุขภาพกันมากขึ้นครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามัลเบอรี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร วันนี้เราหยิบเอาคำตอบมาฝากกัน มัลเบอรี่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสมอง และยังป้องกันเซลล์ร้ายอย่างโรคมะเร็งที่จะเกิดกับร่างกายของเราได้อีกด้วย กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ป้องกันไม่ให้เราป่วยง่าย บำรุงสายตา นี่คือประโยชน์โดยย่อของมัลเบอรี่ครับ และช่วงนี้ที่บ้านส้มของเรา มัลเบอรี่ออกผลเยอะมาก เราจึงไปเก็บผลมัลเบอรี่มาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน เมื่อเราได้ผลมัลเบอรี่ตามที่ต้องการแล้ว นำไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ และเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกัน ผลมัลเบอรี่ครับ น้ำเชื่อม เกลือป่น น้ำแข็งครับ นมสด พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกัน นำผลมัลเบอรี่ใส่ลงไปในเครื่องปั่นครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมเพียงเล็กน้อยนะ เกลือป่นเพียงเล็กน้อยนะครับ และทำการปั่นผลมัลเบอรี่กับน้ำเชื่อมก่อนครับ ยังไม่ต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำแข็งลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปปั่นครับ เมื่อน้ำแข็งของเราละเอียดแล้ว เติมนมสดลงไปปั่นครับ ปั่นให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน น้ำแข็งละเอียดกำลังพอดีครับ เมื่อปั่นละเอียดแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เรานำไปเทใส่แก้วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมัลเบอรี่ปั่นนมสดสูตรง่ายๆกับสุขใจสไตล์บ้านส้ม เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองทานกัน
อร่อยเวอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สุขใจสไตล์บ้านส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ